มาชงมัทฉะกันครับ ถือว่าเป็นการลองเครื่องชั่งครั้งใหม่ เพราะว่าเพิ่งซื้อมา แล้วคือแบบมันตวงได้แบบดีเวอร์ คือมันจุดแบบง่ายมากอะ มันขึ้นง่ายมาก แบบแตะนิดเดียวก็แบบไปละ ตวงแบบเอาสักสามกรัมพอนะ สำหรับตัวมัทฉะ จะได้แบบเออไม่ขมจนเกินไป ใส่น้ำแข็งไป ใส่นมจ้ะ ของเราจะเป็นนมที่แบบว่านมวัวนะ แต่ว่าจะเป็นแบบ lactose free เพราะว่าไม่ย่อยแลคโตสละ แก่ละ คือกินแบบมีแลคโตสไม่ได้ท้องเสีย แล้วก็ใส่ชาเขียวไปเป็นแบบ layer layer ให้มันดูสวยงาม คือแบบแค่เอาชาเขียวใส่แก้วดีๆ มันก็แบบรู้สึกกินก็อร่อยแล้วอะ ไหนใครเป็นสาวกชาเขียวบ้างยกมือจ้า